เก็บเก็บรายละเอียดได้ดี
มามาดาวมาเด้อบอกเอามาเอามาเอาอีหลานน้อยมาเอาถึงนะ
ฝึกฝึกทุกคน
โอ้ยแก้วแม่เตรียมชุดไว้ว่าจะเอาชุดมาให้
บ่เคยจากผู้ใด
เออ
หลาน โอ้ยใหญ่ทรงมากเนาะ แต่ว่าว่ามันชุดออกร้านหรอกชุดออกงานชุดราตรีก็สวยๆออกงานเวลาไอ้หล่ะไปงาน
งานแต่งงาน
เตรียมไว้แล้วว่าจะไม่หลานหน่อยวันกับสุดพอ
อืม
เดี๋ยวที่อยู่แม่แม่ส่งมา
ครับแม่
สามีมันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ว้ายใส่ขึ้นคือสิคือหงส์งามคือหยังนี่ชุดชุดจำแพง
ฝึกค่อยฝึกค่อยฝึกม่วนคนอื่นนี่ฝึกนี่เฮ็ดอ้ายากแต่ผู้นี้นี่บอกเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดได้เบิดครับเฮ็ดได้หมดทุกอย่างว่าเออแบบนี้นะแบบนี้นะเฮ็ดได้เบิด ผู้อื่นมาอยู่นำก็หลายคนฝึกยาก ยากแต่ผู้นี้ม่วนคัก บอกอันใดได้อันนั้น
แม่เพิ่นเลือกเอาแล้วซ้อมเบิ่งแม่สามารถเพิ่น
เฮ็ดหลายหลาย
เคยประกวด
เลือกมา
บ่ครับ บ่บ่เคยไปไสเลยครับตั้งแต่ไมค์ก็บ่เคยจับ
บ่เคยฮอดขึ้นเวที
อันนี้อยู่ฝั่งไหนนี่ฝั่ง
ค่ะ
สะหวันนะเขต
โอ้เสียงด
โอ้พอีกับเสียงดี
พอพอก็เสียงดี โอ้ลูกก็เสียงดีโอ้นั่นน่ะเสียงดีดี
น้องผู้กับเสียงดี
ยังดีก็นำห้อยพอแล้ว พอพาเฮ็ดก็เฮ็ดนำพ่อแหล้วลูกก็ได้ครับนำห้อยพ่อ บ่มีไผบ่ได้ร้องเพลงพ่อล่ะร้องเพลงพ่อซุคน
เสียงเสียงเป็นผู้สาวเลย
อืม แต่จังว่าเวลาขึ้นดาวได้ที่แม่ติดย่ำ
บัดห่าใหญ่เป็นสาวสิเสียงดีกว่านี้เลยบัด
อืม
อันเรื่องเสียงบ่ได้ติแล้วดี
แม่ตีจะเบิ่งพ่อคือหงส์นี่
นั่นล่ะว่าเด็กน้อยก็เป็นหุ่นจั่งซี้โตขึ้นเลาจะหุ่นสวย
พ่อ
เด็ดก็สิขาดแล้วพ่อก็ได้จ่อยแฮง ข้าวก็บ่ค่อยกิน
นั่นล่ะก็ใช้นี่ล่ะใหญ่เป็นสาวสิพอดี
ครับ
สวย
โอ้ยบอกแก้วแก้วแม่เจ้าของชุดนี้ไปให้ธิดาเล่าหน่อยให้หลานหน่อยนึง หลานสาวอยู่เฮียนเพิ่นบ่อันเอาบ่มักกระโปรงพูดนั่นนะบ่แต่ก็ เดี๋ยวยายส่งชุดงามมาให้เด้อบัด ใส่พอดี สวย
ชุดแม่ฮันนี่หลายหลายน้อยน้อยส่ำนี้ ชุดไทยเขาเจ้าเอามาให้ผู้ใดนั่นบัดใดก็ได้ก็เอามาให้เที่ยละ
อืม
สามสิบสี่สิบชุดอยู่หั้น ในบ้านอยู่เรือน
อืม
นุ่งได้พอดีเป๊ะนั่น
บอก
น้อยน้อย เลาคนหุ่นบางน้อย โอ๊ย ผมแหม กันน่ะ เจ๊
ให้แม่
ผมกับผมโตน
ให้แม่ฮันนี่เบิ่งแยงเอาเนาะบักหลาบัดนี้
เต็มกำมือนี่ผม
ไปไสมาไสขึ้นเวทีกับแม่ฮันนี่ล่ะพาว่าพารำพาร้อง
ผมหลาย
อืม
อืม
หลายเวทีเลยหลายเวทีจะเป็น
อืม
อันนี้มันผู้ใหญ่
เรื่อง
ผู้ทวดเด้ออีหล่า พ่อใหญ่ดาวผู้ทวด
อืม
พระครู
อันมีลูกกันจักคน
ได้ลูกชายผู้หนึ่งค่ะ เลยได้ลูกสาวหน่อยมาตืม
อันบ่แม่นลูกชายมันผู้ใหญ่บ่
ค่ะผู้ใหญ่
เป็นตาดังอยู่ดอกเสียงดีคัก ร้องบ่คาจักเม็ด ตายนั่งเบิ่งแล้ว
อยู่ไสค่ะ
ผมอยู่นี่ครับอยู่บ้านบ้านเกิงนี่อยู่บ้านเกิงบ้านลาดนะครับ
สารคาม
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 ขึ้นหน้าเวทีกับแม่ฮันนี่น่ะเอิ้นหาเพิ่น
ข่อยคืออั่นมึงขับขายกับข้าวคือยังเคยเห็นเจ้าอยู่นี่
ผมบอก โอ้ยผมกับลูกอีพ่อมัน ลูกชายเล่า
โอ้
ลูกก็พอ
เออลูกก็พอ
ลูกชายเล่าเลยเหรอผมเนี่ย แต่ว่าบ่เคยไหวพ่อเป็นทางการจัก
แม่พัน อยู่อั่นพาคันโทเราสวนเลยเขาไปลืม
เสีย
ผู้ชายนี่
อ่า
ก่อน
ก่อนแล้ว
ก่อนเสียแล้ว
แล้วเสี
เราเสียพะนะนาแลมาหา ว่าว่าแม่ป้าพะนะ ผมไปงานเอาเราเป็นอีหยัง ที่เป็นตาแข็งแรง เป็นเล่น
อ่าตัดแล้วบัดนี้ก็เลยอยู่บ่ได้โดน
คันแมนมันเป็นตาสั่งคือหยังอยู่โลก
แต่งหน้าขึ้นสวย
ใจเปิดหน้าเบิ่งดู
เอาเปิดให้ยายเขา คือคักเลยแม่นบ่แม่ แต่ว่าคือบ่
สวย แต่ว่า เอ้าผู้หลายอยู่แต่งตัวเฮ็ดผมขึ้น ตอนนั้นมีเนี่ยเราไหวตัดผมตัดผมตัด
โมโม
บ่เอาที่พื้นตัด
ไม่อยู่นี่ไปวางตรงนี้ให้ยาย เอาไปอ้อมอ้อมไปข้างหลัง
โกนให้อยู่ดอก เอ้าบัดนี้กันอีแม่นั่งก็กันได้นั่งกัน
ลำลำเรื่อยๆมาไล่เงินแสนเงินล้านเด้อบ่ว่าเด้อแม่ฮันนี่เพิ่น ขึ้นเวทีหม่องใดก็ อืม บ่ายก้อนหาแม่เพิ่นเด้อ
ผู้อื่นก็ยังนักร้อง นั่นนี่มันบ่ได้เจ้า
เวลาออกงานน่ะบ่พ่อเวลาออกงานน่ะ บอกกล่าวเพิ่นบอก เวลาออกงานให้บอกกล่าว
บอกคือแม่ยายบอกมา
ให้บอกกล่าว
คนคนเมตตาสงสารขึ้นหน้าเวทีเป็นหงส์
ที่ตะวันหง
อืม อาก่อนแม่ฮันนี่เคยเห็นแต่เทื่อบ่ลูก
เห็นแต่ในโทรศัพท์
มันสิฟ้อนเท่ๆเด้พี่ฮันนี่เท่ๆมีความเท่อยู่ในตัวนะเวลาเพิ่นฟ้อน
อันสีฟองอยู่นี่เพราะว่า จ้า ป่วย บ่อึดอัดมันคล่องมัน โตเจ้าของ
เก่งอยู่ดอกครับ เก่งอยู่ดอก เอาบัดทีนี้ให้พ่อเฮาเดินทางลูกกราบที่พ่อบัดนี้นะ พ่อพากราบ
ปู่ทวด
เอิ้นปู่ทวดนะลูก
เอิ้นปู่
เอิ้นปู่ทวด ตอนนี้ลูกหลานสิกราบเด้อพ่อเด้อ บ่เคยกราบพ่อเป็นทางการจักเที่ย มื้อนี้ขอกราบพ่อ
ขอพรจากพ่อให้ความ อืม
เด้อ
คุ้มพารักษา เทวดาคุ้มครองไปทั่ว
ไป
ให้หลานน้อย ดังเปรี้ยง มีคนฮักทั่วฟ้าเมืองไทย ไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัย ก็ให้ได้มาไล่หมื่นมาไล่แสนเด้อลูกเด้อ ไหลมาเทมาสาธุเอาเด้อลูกหลาน
เออสาธุ อืม ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานอีพ่อแบบ เป็นลูกเป็นหลานแม่ฮันนี่นำเป็นลูกเป็นหลานอีพ่ออีแม่นำเด้อแม่เด้อ ก็ถือว่า เฮ็ดทำพิธีก็บ่มีอิหยังมีแต่สิบนิ้วนี่ล่ะมีมือสิบนิ้ว กับหัวใจนี่ล่ะ ที่เคารพพ่อเคารพแม่ บ่มีหยัง พวงมาลัยพวงเดียวก็บ่มี มีแต่มือสิบนิ้วของลูกนี่ล่ะมาไหว้มากราบ บัดทีนี้พ่อก็เดินทางปลอดภัย ให้ช่วงให้เซาไวๆเด้อพ่อเด้อ อย่าเป็นอยู่โดนหลายลูกหลานบ่มีหม้องเพิ่งเด้ อืม ช่วงให้เซาไวๆ
เฝ้าเศร้า เดี๋ยวก็เรียนได้แล้ว
จักหน่อยก็ลุกแล่น ลุกแล่น
เอาเลย เอาไปเลย ดูกิน
พอที่ลูกยางโอ้ยปัญญา พอปัญญา
ยังโชว์
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปสตาร์ทรถกันนึงนะ
ให้เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะอุ้มกันเลยนะอุ้มอีพ่อจะเกียร์กันมา
เอากัน โอ้มาถ่ายรูปเอาเด้ออุ้มไว้พอกัน
อุ้มพ่อกันนะมา อย
อืม อึ๊บ อึ๊บ
อืม
อืม อืม
โอเคโอเค
โอ้ยอยู่ทางนั้น
อืม
น้ำปลาน้ำหน้า
อย่าพึ่ง
โอ้ยบ่คิดว่าสิเป็นจั่งซี้เนาะแม่เนาะ
เนาะ อันนู้นที่งานเพิ่นบอกมาเพิ่นนำกัน
อั่นลูกนี่อยู่สารคาม
อยู่สารคามค่ะแม่
ปีมากรุงเทพพอดีพาพ่อดาวมาหาหมอนำพร้อมก็เลยนัดลูกมานี่สิพาพ่อมาหาหมอทุกเดือนเด้แม่
อยู่พุ่นก็รับกลาง
กรุงเทพ